สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวบิวคนบ้านป่าเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเอาเห็ดปวกพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวอันออกมานึ่งข้าวหั้นแหละพี่น้องเลย หอมเห็ดปวกเนาะ ก็บิวก็ค้างฮอดข้าวเมี้ยนแล้วก็สิมาเอาเห็ดปวกพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวก็สิลงวัดหั้นแหละ ตื่นแต่เช้ามานึ่งข้าวพี่น้อง เพราะว่าสาวบิวก็สิลงวัดหั้นแหละ มื้อนี้เป็นมื้อวันศีลเนาะ ก็สิไปเอาเห็ดปวกก่อนพี่น้อง ก่อนจั่งสิลงวัดเนาะ เพราะว่าสาวบิวอันขับรถจักรมาพี่น้อง หอมกุ้มแล้วเนาะ ก็เข้าไปเลาะเบิ่งก็เห็นขาวก่ำอยู่พี่น้อง ผู้หอมมาฮอดพี่เนาะ เพราะว่าบ่ได้คนบ่ได้หาอะไรพี่น้อง เพราะว่ามันอยากห่วงแหละเนาะ หอมแฮงเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหอมแฮงก็เพราะว่ามันบานเลย มันจึงหอมแฮงเนาะ สาวบิวก็สิลงวัดนั่นแหละพี่น้อง พอดีเฮาออกมานึ่งเอาข้าวเนาะ ก็หอมหอมพี่น้อง นี่ไปขาวจางอยู่บ่โต เมื่อวานนี่สาวบิวก็มาเลาะแหละพี่น้อง แต่มาเลาะบ่ฮอดเนาะ บ่ฮอดบ่อนเพิ่นออกหั้นแหละ เดี๋ยวสาวบิวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่โตพี่น้อง ไป เดี๋ยวสาวบิวก็สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเลยเนาะ ว่าหลายส่ำใดพี่น้อง อันขาวๆ นะก็สิแม่นเบิดเด้พี่น้องเอ้ย เห็ดปวก สาวบิวก็คือสิพ้อแต่เห็ดปวกบานนี่แหละเนาะ ท่านว่า นี่ อันนี้ก็สิแม่นเบิดพี่น้อง ขาวจางอยู่เนาะนี่ โอ้โห โอ้โห สาวบิวมาเลาะบ่ฮอดวานนี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง เป็นเห็ดปวกบานเบิดแล้วอันเนี้ย โอ้ย เสียดายเด้ มันอยากยุบเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ แม่นเบิดทีบนะพี่น้อง ไป เดี๋ยวสาวบิวก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บกันเลยเนาะ หอมกุ้มอยู่พี่น้อง หอมแฮงอันนี้เนาะ มันออกหลายมื้อแล้วมันจนยุบเนาะ คนบ่เห็น ลกเอาก็ได้อันนี้ บานแล้วอันนี้ มันจนยุบ เหยียบเห็ดปวกแล้วนะ เซ่ มากะมานำพี่น้อง เฮ้ย เดี๋ยวฉันสิ นี่แม่นี่ เอ้า เสียดายเด้นี่ มาเลาะอยู่มื้อวานนี่ก็บ่เห็นเนาะ เพิ่นบ่ให้เห็น คันเห็นมื้อวานนี่ก็น่าสิเอางามอยู่พี่น้องเอ้ย นี่มันอยากเน่าเบิดแล้วเนาะ หอมแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย วาสนา วาสนาสาวบิวพ้อเห็ดปวกก็จนเน่าพี่น้องเอ้ย บัดเขาเจ้าเห็นนั่นนะ คือว่างามแท้ๆ เนาะ สาวบิวสิลงวัดบ่ทันบ่จัก ออกมาเอานึ่งเอาข้าวหั้นแหละพี่น้อง สาวบิวสิลงวัดเนาะ บัดขี่รถมาบัดหอมเห็ดปวกกุ้มรถ แล้วก็สาวบิวก็อันน่ะ ย่างเข้ามาเบิ่งเนาะ เพราะว่าบานก่ำอยู่ โอ้ย เสียดายเด้ พี่น้อง งามแฮงเลย คนบ่ขุดมันปีนี้ ปีหน้าแฮ่งสิออกหลาย ดึงผมตัวเอง ให้อีพ่อเบิ่งฮอดข้าวให้พี่น้อง คำดอกมันจูมแฮ่งสิงามอะ บานเบิด โอ้ พี่น้อง ดอกบักใหญ่บักใหญ่ เสียดายเด้ มาล้างเอาพี่น้อง เพราะเห็ดปวก เห็ดปวกเฒ่าอะนะ ชีวิตอีลำยอง พ้อแต่เห็ดปวกเฒ่า ยกจนเบิด ปีหน้านี้สิออกหลายคนบ่ได้ขุดมัน พี่น้องเอ้ย สิเต็มกระตาแล้วนะ โอ้ ดอกนี้ใหญ่พี่น้อง นี่ เสียดายเด้ เฮาบ่มาพ้อแต่มื้อนะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่ เห็ดปวก มาเอาคนมา พี่น้อง หลายแท้ เห็ดปวกบาน เต็มกระตา มดแดง แดงหลายอีหลี สี ทับซ้ายกระตาเม่น นี่นะพี่น้อง ได้เต็มกระตา เห็ดปวกบานเบิดแล้ว วาสนาพอเห็ดปวกน้ำหมูกับบานซ้ำ คำบ่บานก็คือสิบ่เห็นพี่น้องเอ้ยข่อยนะ จนมันหอมกุ้มไปทั่วทีปแล้วจึงฮู้เมื่อ มาห่างไป ห่างไปทั่วไปมาหน้าพี่น้อง คือสิเบิดเลยแหละบาดนี้ ตอนนี้เฮากะพาอันพ่อแม่พี่น้องเอาเห็ดปวกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องนี่ ก็สิเต็มกระตาเนาะก็สิมีแต่เห็ดปวกเถาพี่น้อง <laughs> วาสนา บ้านเมืองเพิ่นได้เห็ดปวกจูมพี่น้องเอ้ยสบิวก็สิอัน ลงเมื่อเอาข้าวอยู่นาแล้วก็สิเข้าเมื่อบ้านพี่น้อง มาอาบน้ำอาบน้ำสิไป ตักบาตรเนาะแล้วก็ลงอันทำบุญพี่น้อง เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันศีลเนาะ ก็สายได้พี่น้องจะสิทานเพิ่นหรือบ่เนาะ เพื่อเมื่อบ้านอีก กับหมานพอสมควรเต็มกระตาเนาะพี่น้องหมานเห็ดปวกเถา <laughs> สิก็สิเอามาล้างอุกินเนาะ แต่มันก็หอมดีนะพี่น้องจนมันหอมจนว่า หอมบักไกลๆอะไรเนาะ มันจนบานออกหมดแล้วพี่น้องจะได้เต็มกระตาเนาะ มันเลือกคนเอาอะไร เพราะว่าคนก็บ่ได้คอยอันมาหาอะไรพี่น้องมันอยากหยุบแหล้วเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวเนี่ยเนาะ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจให้สบิวเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หลายๆเด้อ